การลงทุนในทองคำไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็เหมาะสมตลอดเวลายกเว้นว่าถ้าในช่วงช่วงใกล้ๆเนี้ยภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างซบเซาเสถียรภาพการเงินไม่ดี หลายๆประเทศมีความเป็นไปได้ที่จะมีสงคราม หรือแม้กระทั่งการที่เฟดจะระงับหรือลดการปรับ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวที่ส่งเสริมให้ทองคำเป็นตัวตอบโจทย์เพราะนั้นในช่วงนี้ สิ่งสำคัญเลยด้วยสภาวะอย่างเงี้ยทองคำน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด สิบ ปีที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน เพราะฉะนั้นถ้ามองจาก ยี่สิบ ปีย้อนหลัง หรือจาก ห้าสิบ ปีย้อนหลังทองคำก็ยังเป็นตัวตอบโจทย์ วานิชธนกิจอย่างเช่น เจ พี Morgan มีการทำ research มา เขาบอกว่าปีนี้เขาเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเห็น สองพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เราก็ปีหน้ามีโอกาสที่จะเห็น สองพันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ถ้าคิดเป็นเทอมบาทบ้านเราเนี่ย จะให้ประเมินเนี่ยมันยากนิดนึง เพราะว่าบาทบ้านเราเนี่ย แฮงอยู่กับหยวน หยวนอ่อนบาทอ่อน หยวนแข็งบาทแข็ง หรือแม้กระทั่ง ยู เอส ดอลลาร์อ่อนบาทแข็ง ยู เอส ดอลลาร์แข็งบาทอ่อน เพราะฉะนั้น สองสาม ปัจจัยเนี่ยจะให้ประเมินเป็นค่าบาทบ้านเรามันค่อนข้างยากนิดนึง แต่ถ้ามองตาม เอ่อ Gold Spot มีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ปีที่แล้ว มักจะมีคนถามว่า เราจะเห็น สามหมื่น ไหม แต่ตอนนี้ สามหมื่น กลายเป็นฟลอร์ไปแล้ว ปัจจุบันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาท เพราะฉะนั้นทองคำเชื่อว่าในระยะใกล้ สี่หมื่น มีโอกาสได้เห็นค่ะ ภายในปีนี้ เพราะว่า sideway down อีก สาม เดือน เรามองกรอบอย่างนี้ ถ้าเป็น term Gold Spot low แรกรับแรกเนี่ยอยู่ที่ สองพัน ถ้าไม่หลุด ก็อาจจะอยู่ระหว่าง สองพัน จนถึง สองพันหกสิบ ถึง แปดสิบ อันนี้เป็น ceiling สำหรับระยะใกล้ แต่ถ้า break ceiling ระยะใกล้ขึ้นไป high เดิมคือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้าเบรก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เห็นค่ะ แต่ถ้าหลุดฟลอร์ สองพัน รับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นรับใหญ่ หลุด สองพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คือ หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ด เอ่อ สามสิบ หลุด หนึ่พันเก้าร้อยสามสิบ คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ น่าจะอยู่แถวนั้นไม่น่าจะลงไกลละ เรามองอย่างนี้นะคะ ในแพลตฟอร์มกรุงไทยเนี่ย range ที่เข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบ Gen Z เนี่ยไม่ได้น้อยเลย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Gen X สามสิบเปอร์เซ็นต์ Gen Y ก็ประมาณ สามสิบ ต้นๆ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่า Gen สาม Gen รวมกันเนี่ย average ใกล้ๆกัน ยี่สิบ ปลายๆ จนถึง สามสิบ เพราะฉะนั้นไม่ได้ต่าง ด้วยความที่กรุงไทยเนี่ยตอบโจทย์การลงทุนทองคำง่ายสะดวก เอ่อ real time settlement เห็นทันทีซื้อเห็นเงินทันทีขายเห็นเงินทันที อันนี้เป็นเป็นเป็นการตอบโจทย์นักลงทุนรายใหม่ ด้วยความที่มีการ มีการ research ว่านักลงทุน รุ่นใหม่ Gen Z เนี่ยจะลงทุนทองคำน้อย แต่หลังจากที่ research ในไม่น้อยเลยนะคะ ปริมาณค่อนข้างใกล้กับ Gen Y กับ Gen Z Gen